โคกหนองนาครูแบ้งค์สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็ มาแนวใหม่ นะครับมา แต่เช้าเลยว่าจะมารดน้ำต้นไม้ดูระบบโซลาร์เซลล์ก็เลยมาทำ อาหารเช้ากาแฟแล้วก็ซื้อปาท่องโก๋มา ก็ทำเป็นดริปกาแฟให้ชมกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ ใส่น้ำ ใส่น้ำปริมาณเท่ากับ นี่ครับจะล้นจุกเนี้ยมันเป็นจุก ระบายอากาศ เวลาไอ้น้ำมากเกินไปนะครับ แล้วก็ใส่ กรวย ช้อน ตักใส่ กาแฟอันนี้กาแฟคั่ว เป็นกาแฟคั่วแล้วนะครับของ ลาว สาม สี่ ห้า หก สักหกช้อนนะครับปึ๊บ ปึ๊บคืน นี้ ตัวกรองแผ่นกรองครับ ใส่เข้าไป อ่า หลังจากนั้นก็ฝานะครับเปิบ หมุนเข้าไป อ่า ก็รอให้ จุดไฟรอให้เดือด เปิดแก๊ส อ่า จุดไฟนะครับ วันนี้เรามี ปลาท่องโกนะครับนมจิ้ม แล้วก็ ปลาท่องโกแบบสอดไส้ ไม่รู้เห็นกันไหม มีน้ำเต้าหู้ ด้วย อ่า ก็ ฝากติดตามนะครับ สั่ง ที่บดเม็ดกาแฟมา แต่ว่า ผมบดแล้วรู้สึกว่ามันไม่ละเอียดเท่าไหร่แล้วพอใส่ในตัวนี้แล้วมัน มีเศษของ ผงกาแฟ เข้าไปในตัวกาแฟ ก็เลย ใช้เป็นแบบผงสำเร็จดีกว่า นะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะลองทำแบบบดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง หาเม็ดกาแฟ คุณภาพดีมาลองนะครับ อ่าเริ่มเดือดแล้วครับเริ่มเดือดแล้ว อ่าพอมันดันไอน้ำหมดจากด้านล่างนะครับน้ำหมดจากข้างล่างก็จะมี เสียงเราฟังชัดเจนเลย แล้วก็ปิดแก๊ส ตัดระบบแก๊ส เพื่อความปลอดภัยนะครับ เขาบอกกาแฟก็เหมือนความรัก มีหวานมีขม แต่ยังไง กินลงไปแล้วมันก็ทำให้ใจสั่นอ่านะครับ มาครับทานอาหารเช้าด้วยกันครับมามามาอาหารเช้า ปลาท่องโก เราก่อนยังไม่เคยชิมเลย ชิมกาแฟก่อน หอมมาก รสชาติเข้มเหมือนเดิม ฝากติดตามในช่อง YouTube ช่อง TikTok ด้วยนะครับ โคกหนองนาครูแบ้งค์ สวัสดี